โอ้ย พี่น้อง โพดโพ สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทดสอบกล้องใหม่พี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามารัวๆ ว่าเป็นจั่งใด ภาพชัดดีบ่เนาะ ถ่ายจาก Note 20 ซัมซุง กาแล็กซี่ Note 20 ข้าวมันก็สิออกฮอกพอแล้ว โพดโพแล้วเฮ้ย บ่ตกซื่อๆ ได้พี่น้องเอ้ย หนาวพร้อมได้ มีลมพร้อม ยื้ย ระบบกันสั่นเป็นจั่งใดพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ สุขสำบายดี วันพายุเข้า มันบ่ได้เข้า มันบ่แม่นว่ามันเพิ่งเข้ามาเด้ มันเข้ามาหลายมื้อแล้วเด้อพี่น้อง เอาคักๆ ก็คือที่ฝนตกมานี่ตั้งแต่เฒ่าพ่อเพิ่นป่วยหนักๆ นะ อู้ หนาวเด้ อันนี้คือทดสอบกล้องใหม่นะฮะ หนาว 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 ฝนกะทั้งตก ข้าวกะสุก บาดนี้ โอ้ย จะแม่นมันประกอบกันคัก คันฝนตกแบบนี้นะ อีพ่อก็บ่ได้ไปไสกันดอก อยู่แต่ในเถียงนี่ละ พี่น้องเอ๋ย ตกแฮงๆ โลด สันกะบ่ว่าดอก อันพอมาแสะแสะนี่น้ำหนองกะฮอดพอแหยะๆ ส่ำนะ สิว่าได้ได๋ซะ ตกพอแสะแสะน้ำหนองกะแหยะๆ อยู่ ตกแฮงๆ คักๆ ยังไคเด้ แบบจากอ้าอ้าอ้ามาแบบนี้ ให้น้ำเต็มไปเลยนะ น้ำหนองนี่ สองหนองน่ะ โอ้ ของใหม่ ของใหม่พี่น้อง <coughs> เฮ้ย ไปซื้อมามื้อวานนี่ 9 ล้านเนาะ ปกตินะเขาขาย 9,390,000 กีบ เดี๋ยวนี้เขาลดให้เฮา เพราะว่าเฮาเป็นลูกค้าประจำ 9 ล้านนี่กะ บ่ โอ้ย ฝน หนาว เข้าก่อน <coughs> 9 ล้านเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 9 ล้าน เบิ่งเด้อ สิไล่เบิ่ง ล้านหนึ่งก็ 3,200 ล้านหนึ่ง 3,200 พี่น้อง คูณไปดูหา 3,200 คูณ 9 อ๋อ 28,000 พี่น้อง 28,000 28,000 เท่าไหร่ ถืกแล้ว 28,000 พอดี บ่เคยซื้อแพงปานนี้จักเทื่อ ว่าบ่เคยซื้อแพงกะ กล้องหน้าบ่ปานใดวะ บ่เคยซื้อแพงกับอันนะ ตอนนั้นน่ะ 14,000 A8 2018 ซื้อ 14,000 ที่อันมาใช้ แล้วก็เฮาก็ไปซื้อโน้ต 9 โน้ต 9 กะ 23,000 โน้ต 9 เฮาซื้อ 23,000 แล้วก็ S10 บาดนี้ S10 นะ เฮาซื้ออัน โน้ต 9 นะ เฮาซื้ออยู่โรบินสัน อันมุกดาหาร 23,000 มัน S10 เฮาซื้ออยู่อันสุรินทร์พลาซ่า อยู่ห้างสุรินทร์พลาซ่า จังหวัดสุรินทร์ 19,000 อันนั้นนะ ของมันลงเลยเด้เนาะ S10 ตัวนี้ล่าสุด โน้ต 20 28,000 พี่น้อง ยา กล้องหน้าบ่งามปานใดเมื่อกี้นะ โอ้ย สังเกตเม็ดฝน หลังคากะฮั่ว คนบ่อยู่กะเลย น้ำกะสิท่วมไก่บ่นี่ เข้าเฮือนก่อน บ่ได้ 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 หนาว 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 โอเค คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณ ขอบอกขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คน ที่ติดตามแล้วก็ที่เบิ่งคลิปเฮา ถ้าบ่มีคนเบิ่ง เฮาก็บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ดอก เอาตรงๆ ถ้าบ่มีคนเบิ่ง เฮาก็บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ แล้วก็บ่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่ ขอบคุณคนเบิ่ง ขอบคุณทุกคนที่ฮักเฮา แล้วกะเมตตาเฮาเนาะ ผัดมายืนหยังในหั้น สิไปไส ป๊าดโต อีแดง อีแดงเฒ่าถืกน้ำ
เฮ็ดได้เกี่ยวข้าว คันบ่เอามา
ข้าวไส
ข้าวกระเทินนี่แหละ
นี่
บ่แล้ว เฮ็ดให้ได้จ้ะ
คนกะฮะ โตอีต๊อกมันมาขี้ มานอนในนี่ติ
มันมานอน มาเกี่ยวข้าวนี่สิเฮ็ดได้ บ่เอามาข้าวกระเทิน เขาเอื้อยบูไข่ที่เขาได้สลากเฮือน
เออ ตารางเฮือนเขากว้าง ตารางเฮือนเขาใหญ่ พี่น้องเอ๋ย สิเกี่ยวข้าวเพิ่นมาอุกบาดนี้
บ่อุกมาได้ ข้าวสุกคักส่ง
ฝนตกลงมาเท่าใดก็สุกคักบาดนี้ ตอนแรกว่า โอ้ ยังบ่ทันสุกดอกซะ
เขาเลยบูว่าแม่นอันเครื่องเปื่อยพุ่นแหละ
โอ้
มันมาสุกเลย เอามาข้าวเจ้าเฮ็ดไม่ได้ ฝนตกน้ำไหลเตอไหลเตอ
ไหลเตอไหลเตอก็บ่ได้สะออนดอกแม่เอ้ย พอส่ำนี้นะ ไหลแฮงใส่กะไคเข้าหนองนะ อันนี้เลยผลิตลีด เออ คันมันตกแฮงนะ มันไหลเข้าหนองเฮาน่ะ ไคได้
ว่าสิบอกถ้าบักดาวเมื่อคืนนี้ว่ามันฝนแฮง
บอกว่า
ฝนแฮงอันนี้เลย คือเอาก้อนหินบล็อกมา แล้วแปะปากมันน่ะ เอาดาง เอาแห เอาแหอัดไว้ แต่มันก็ลงไปในป่า
ย่านปลาออก
2 ปีเด้
พายุ พายุ พี่น้องเอ้ย คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อจ้า ว่าพายุอีมื้อใดมันจั่งสิเบิด
ว่ามันยังจักมื้อ
อีแม่ลาวว่าไปเบิ่งข่าวนะ พวกลาวว่า มันยังจักมื้อฝนนะว่าซั่น
ครับ ครับ
สิเมือแล้วเฮ้ย หมอสิเมือบ้าน ใส่เสื้อเฮาเสย หมอนี่ โอเคพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้า
เอาลายเปิดโลดเมื่อยายเอ้ย ยาย
โอ้ สบายแฮง พาอีน้อยไปอยู่ในพู้นนา มันลมมันหนาวเข้ามานี่
โอ้ย เอามาตั้งเสื้อซื่อๆ เนาะ เนาะ
ลมถังไปเบิด ขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนที่ติดตามด้วยจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หมอกำลังสิเมือหาเจ้อัมรากากีพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแฮง
สิแฮงนะใส่เด้ พอส่ำนี้
มันดังสังกะสีบ่
เออ ลม ไปยืนโหล ลมหนาวหากว่าอีหยังอยู่ข้างนอกเนาะ
อยู่ข้างในยังหนาว
เมือโลด หาเสื้อกันหนาวนะมาใส่ ไปหาเสื้อกันลม บ่ คือบ่โทรบอกแม่อีมิ้นน่ะ เสื้อกันลม เสื้อกันฝนลงมาแน่
เอา ก็ลาวก็มาบ่ได้คือกัน
เอา
ลาวก็ถ่ายคนอยู่
แม่นอีหลีติ
เออ
โอ้ย